เฮ้ริซาเราปวดฉี่แต่เรากลัวห้องน้ำจะสกปรกนะ
ไม่ต้องกลัวเพราะห้องน้ำโรงเรียนเรามีเวรประจำวันทั้งเช้าและเย็น ไปเธอลองไปดู
โอเคเดี๋ยวเธอรอตรงนี้ก่อนนะ
ได้เลย อย่าลืมออกมาบอกเรานะ
โอเค
เป็นไงบ้าง
สะอาดเหมือนที่เธอพูดดูจริงเลย มีถังขยะ มีอ่างล้างมือ เยี่ยมไปเลย
เราด้วยนะกดฉี่
โอเครีบๆนะ
ซิมีเธอเห็นตอนที่เธอเข้าไหม ดูสิโถส้วมก็ไม่ชำรุดและที่สำคัญเธอเห็นในห้องน้ำไหม
เห็นอะไรเหรอ เห็นอะไรเหรอ
เข้ามาดูสิ มีป้ายบอกด้วยว่าต้องทำยังไง
โอ้น่าอ่านมากเลย
มีขัน มีแปรงขันห้องน้ำด้วย และที่สำคัญน้ำยิ่งเต็มถังด้วย
ว้าว อุ๊ย ฉันลืมตัว เดี๋ยวจะลื่น
ไม่ต้องกลัวหรอก เพราะเดี๋ยวฉันทำให้ดู เห็นไหมมันไม่ลื่น และที่สำคัญห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาดเรียบร้อย
ไม่ได้แล้วก็เราก็เอาน้ำดูดิสะดวกว่า
ใช่ใช่ใช่เราเปิดอยู่พอดีเลย จริงด้วย ห้องน้ำที่นี่สะดวกจริง
ใช่ใช่ใช่เสียงเข้าถึงห้องน้ำก็กว้างกว่า ทีนี้เชื่อหรือยังอ่ะ
ๆเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
มีเธออยากเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอ ลองเข้าไปดูสิ ห้องน้ำบรรยากาศดีไม่มีกลิ่นอับ
จริงเหรอ ไม่เชื่อ
ถามจินมีดูสิ
ไม่เชื่อ ถ้าเธอไม่เชื่อก็ลองเข้าไปดูสิ
ไปเธอเข้าไปดูเดี๋ยวพวกเรารอนะ
แกว่าฉันเชื่อเลยไหม อุ้ยไม่มีกลิ่นอับจริงด้วยอ่ะนี่ป้ายในห้องน้ำสะอาดเวอร์เลยนะ
ใช่ตอนนี้ฉันเข้าฉันก็อ่าน แบบดีมาก
โอ้มีกระจกด้วย ไหนอ่ะ โอ้ฉันขอแต่งเข้าคุณก่อนเข้าห้องน้ำดีกว่า
ใช่ใช่ฉันด้วย
อินตานห้องน้ำที่นี่สวยมากนะ ฉันชอบมาเดินเพลินชอบเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนมากเลย
ใช่ใช่ใช่ สะอาด
ส.สุขลักษณะ
สะดวก ไป
ห้องน้ำพวกเรา5 ส.สุขาดี มีความสุข เย้